สวัสดีครับทุกคนวันนี้แอดมาตะลุยกินที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับงานนี้ของกินเยอะมากเลยนะครับมีตั้งแต่วันนี้ถึง 6 ตุลาคมเลยจ้าและภายในงานเราจะเจอเชฟดังหลายท่านเลยนะมาจากรายการ MasterChef Top Chef Iron Chef นะครับแล้วก็ Hell Kitchen ได้มาชิมฝีมือจากมือเชฟเลยจ้างานจะจัดอยู่ชั้น LG นะครับอยู่ที่ฮ5นะในโซน SX Food Festival นะภายในงานเนี่ยจะตกแต่งเป็นธีมโลกอนาคตนะครับสวยงามมากๆมีพื้นที่นั่งกินอยู่ทั่วทั้งงานเลยนะครับถังขยะก็มีหลายจุดเรามาเริ่มที่ร้านเจมูลองเจลีกันก่อนนะครับมากับเมนูครัวซองนะตัวละ 40-50 แอดสั่งครัวซอง dark choc นะครับแล้วก็ราสเบอร์รี่กับแฮมชีสมากินอร่อยมากต่อไปไปที่บูธเชฟเทียนกันบ้างนะครับเชฟเทียนมาด้วยข้าวหน้าขาหมูแบบนี้มาแบบทั้งขาเลยนะครับอยู่ที่จานละ200นะมาดูเชฟมาตินกันต่อนะครับเป็นรีซอตโต้นะที่เขาใช้บาเล่ทำมีทั้งหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นให้เลือกนะครับแอดสั่งเป็นเนื้อตุ๋นรสเข้มข้นหอมมากมาดูที่เชฟพึกกันบ้างนะครับเชฟพึกเนี่ยแอดสั่งมาเป็นตัว chicken butter yogurt นะจะเสิร์ฟคู่กับครัวซองครัวซองหั่นเป็นชิ้นๆให้แล้วนะครับกินสะดวกมากเลยมาที่ร้านเชฟบิ๊กกันบ้างนะครับมีหลายเมนูให้เลือกนะวันนี้แอดสั่งเป็น beef ragu นะครับกับมันบดทำมาดีเลยนะครับเส้นดีเนื้อดีนะแล้วก็หอมเนื้อมากส่วนมันบดนะครับก็เนื้อเนียนอร่อยเหมือนเดิมจ้าหรือว่าใครอยากกินอะไรง่ายๆนะครับมาจัดร้านหมูทอดเจ๊จงก็ได้ข้าวจานละ10นะครับหมูทอดก็ขีดละ35นะจานนี้แอดสั่งไป70นะครับมีหมูทอดนะตับแล้วก็กุนเชียงราดน้ำจิ้มสักนิดหนึ่งนะกำลังดีเลยมาที่ร้านเชฟป้อมเชฟตูนนะครับมีไก่จี้กงก็น่าสนใจนะแต่วันนี้แอดสั่งมาเป็นขนมจีปูและงานนี้มีพายเป็ดย่างด้วยนะครับอร่อยมากเลยจ้าเห็นว่าวันหนึ่งเนี่ยทำออกมาได้ไม่กี่ชิ้นเองนะเดี๋ยวมาดูร้านของกินอีกสักหน่อยนะครับมาที่ร้านเชฟออฟกันต่อเชฟออฟก็จะมาคู่กับเมนูทาโก้นะครับมีให้เลือกทั้งลิ้นไก่และกุ้งนะครับเอาผสมกันก็ได้นะมาดูที่ร้านเชฟไก่นะครับเชฟไก่รอบนี้เอาขนมไข่ส้มซ่ามาด้วยแนะนำว่าให้จัดกลับไปนะครับกินคู่กับตัวชากาแฟกำลังดีเลยเดินอีกนิดนะครับแอดเจอตัวกุ้ยช่ายบางกรอบนะครับเขาจะทอดมากรอบแบบนี้นะน้ำจิ้มมีความเผ็ดนิดนึงอร่อยดีเชฟแม็กกันบ้างนะครับจะมากับเมนูขนมปัง toast มันหวานแอดสั่งตัวสังขยากับชาไทยมานะครับเขาจะทำด้านหนึ่งมากรอบๆนะแบบ crème brûlée มากินของคาวกันต่อนะครับที่ร้านเชฟบิวแอดสั่งมาเป็น toast เนื้อนะครับตัวซอสเครื่องเทศต่างๆนะครับเข้ากันได้ดีเลยนะเนื้อก็อร่อยนะครับกินเข้าไปพร้อมกันได้เลยเดินผ่านคิวเฟสนะครับก็เลยจัดตัวเมนูยำแฮมทูน่ามาด้วยกับของทอดอีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็มาที่ร้านเชฟเอียนต่อจริงๆอยากจัดข้าวซอยนะครับแต่หมดแล้วนะเลยได้เป็นปีกไก่วุ้นเส้นจากนั้นเนี่ยแอดก็ปิดด้วยขนมไทยนะครับแล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงอีกนิดนึงยังไงมาเดินชมหาอะไรกินที่งานกันได้นะครับถึงวันที่6ตุลาคมนะตั้งแต่10โมงถึง2ทุ่มเลยนะครับ